นี่นะ
อืมอืม
เจ้าก็ได้ ข่อยก็สิว่าสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องมา มากินนำกัน
อืม
ข้าวปุ้นแซ่บๆยายวัน เจ้าก็เบิ่งวิธีการกินข่อย ข่อยกินจั่งใด สวัสดีครับพี่น้องอัมพร สว่างแดนดินครับพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้ ข้าวปุ้นแซ่บๆปาดยายวัน ผักพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ
ตีนไก่ยั่ว
มีฮอดปลาดุกพร้อม
อืม
บักแตงบักเขือบักถั่ว ข้าวปุ้นพี่น้องนี่ของแซ่บ ปาดยายวัน ตักขึ้นอีกเบิ่งดูนะ
ๆจะกินอะไรเหรอ
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆขนมจีนนำกันข้าวปุ้นข้าวปุ้นตีนไก่
เต็มอยู่เลย น้ำยาอกไก่
ปาดพี่น้องมึงเนี่ย
ไม่ได้ใช้ปลา
มึงไปถ่ายภาพนิ่งมึงไป
ปาด แซ่บบ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกันครับ อัมพร สว่างแดนดินพี่น้องมากินนำกันมื้อนี้วันหยุด ยายวันจัดให้ เบิ่งหน้าเราจักหน่อยเนี่ย
บ่ต้อง
บ่ต้อง <laughs> ไปครับพี่น้องกินนำกันครับ
เริ่มต้น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เริ่ม
ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อสวัสดีนี่ครับพี่น้อง มากินข้าวปุ้นนำกันแล้วก็ อัมพรกะทิ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกการ ติดตามการกดไลค์กดแชร์เด้อ ผ่านห้าพันผู้ติดตามแล้วพี่น้อง ผู้ติดตาม ห้าพัน คน ห้าพัน กว่าแล้วครับพี่น้องแต่ว่าก็อยากมาขอบคุณพี่น้องเนี่ยครับ ช่วยพี่น้องกินข้าวปุ้นนำเลี้ยงข้าวปุ้นครับพี่น้องเมื่อนี้ <laughs> เลี้ยงข้าวปุ้นพี่น้อง ห้าพัน ผู้ติดตาม ขอบคุณอะไรนะครับเด้อ พี่น้องสุขูสุคนนั่นนะครับ ที่ให้กำลังใจ อัมพรมาโดยตลอด สามปีพี่น้อง สามปี จังผ่านเกณฑ์ หนึ่งพัน ผู้ติดตาม สี่พัน ชั่วโมง พี่น้องผู้ใดเฮ็ด YouTube ใหม่ก็ เป็นกำลังใจคือเราครับ สู้กันไปพี่น้อง บ่ได้เงินเขาง่ายๆเด้พี่น้อง อยากได้เงินเพิ่นหลายๆลงคลิปหลายๆ ในการเฮ็ด YouTube พี่น้อง ไผบ่ผ่านก็ ลงคลิปดูๆครับ อัมพรเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่ คอยเป็นกำลังใจการพรสวรรค์ในนี้มาโดยตลอด <coughs> ผ่านกฎเกณฑ์รับเงิน YouTube แต่ยังบ่ทันได้ดอกพี่น้อง ผ่านเกณฑ์ YouTube ถือว่ายากแล้ว หนึ่งพัน ผู้ติดตาม สี่พัน ชั่วโมง <coughs> ถือว่ายากแล้ว เก็บเหรียญสู้สิได้ร้อยดอลลาร์พี่น้อง ร้อยดอลลาร์จังสิโอนให้
เว้ากันคนเมา
จักย่ำใด เนาะพี่น้อง
มันจะใส่หย่อนบ่บุ
อืม
ให้กำลังใจคือเก่าครับพี่น้อง <coughs> โปรดักชั่นรับแล้ว โปรดักชั่นเบิ่งดู
จักนาทีสิ
จังนาทีแล้ว
ห้านาทีสิหกนาทีแล้ว หกนาทีแล้ว เอาจักเอาเวลาเท่าไหร่
แปดนาทีอะ
แปดนาทีบอกอีก อีกสองนาทีอีกนาทีกว่า
โปรดักชั่นกดมองรูปรูปกล้องดู รูปกล้อง มันจะมีรูปกล้องไงปะ
อืม เอาเด้อหนึ่งสองสามกดแล้ว
อื้อหือ
กดแล้ว
เอามา
มันถ่ายมึง
อ๋อมันเป็นภาพนิ่งหนึ่งสองสาม
อื้อหือ
เออ
บดละมั้งเนี่ย
<laughs>
ก็น่า
อ๋อมันเป็นภาพนิ่งพร้อมแบบว่าเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ออกจากวิดีโอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม อืม
โปรดักชั่น
เยี่ยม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 
มาจากฝั่งธนพี่น้อง
<laughs>
เอาโปรดักชั่นอีกอีกภาพนึงอีกภาพนึง
เอาเลย เอาเลยวะ เอาละเตรียมกัน
โอ้ยพ่อนมึงจะโพดหลาย
หนึ่งสองสาม ได้
ว่ามันจะเอาเข้าปาก
พอแล้วบ่แปดนาทีแล้วบ่
เออจะแปดนาทีแล้ว
โอ้จะเป็นโปรดักชั่นโปรดักชั่นมาจากฝั่งธนพี่น้อง
เอาเลยวะ
พอแล้วบ่
แปดแล้วเออ
เอาทำนี่เนาะพี่น้องเนาะ
อ้าว
ขอบคุณครับทุกการติดตามเด้อกดไลค์แชร์สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ เค